ตัวแรงที่สุดครับเครื่องนิสสันครับ
โตโยสู้ไม่ได้
โตโยต้า
โตโยสู้ไม่ได้แล้วก็ไอ้พวกไอ้
สู้ไม่ได้
อิซูซุก็สู้ไม่ได้
และหม้อน้ำอยู่ตรงไหนหม้อน้ำ อยู่ด้านล่างใช่ไหม
ด้านล่าง คือใช้ระบบน้ำเวียน
อ๋อ
มันเป็นใช้เด็กอยู่ครับทางของ
นี่ไง หม้อน้ำ อันนี้ก็จะเป็นเชือกล็อก คือเราไม่ต้องจับ แต่ตอนเวลาเรา รอบเบาๆนะครับอันนี้ก็ยึดหมดเลย ไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไร มันจะมีล็อก ของเขาอยู่ เราก็ จะไปเกาะอะไร
ธรรมะ
เกาะสมะ อ๋อไปเกาะสมะครับ มีไฟเลนด้วย นี่ครับ อู้
คนนี้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ
เดี๋ยวสะพานไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยไป นี่แหละ เรา จะมา จอดเล่นน้ำครับ ทางนู้นจอดลงได้ไหมนั่น ลงได้ไหมฝั่งนู้น ไม่ได้ใช่ไหมจะไปเหรอ อ๋อจะไปลงดินทราย ข้างล่างนี่เป็นหินใช่ไหม
เป็นหินครับเป็นหิน
ไม่ใช่ทราย
ไม่ใช่ทราย เป็นหินด้านเลย
ฮะ
เป็นก้อนหินใหญ่ๆ
โอ้ อู
เดี๋ยวป้าไปจะดิ้น
ไอ้นี่ก็ปลอมนะ
อู้ มันมีสัตว์ป่ามาอยู่นี่
ก็มีพวกเป็น
นี่
พวกนกพวกอะไร เสือไม่มีหรอก มีแต่พวกนก
ลงได้ไหมอยากลงน้ำ
ลงได้
แจ็คถ่ายนะไม่พี่ โอ้ย ถ่ายอะไรนี่
ไปอยากได้เข้า
อุ้ยยาเด้อ
เดี๋ยวมือมาหับที่นี่เลย
บูแมลง โอ้ยเป็นไง รอ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ดูได้อ่ะดูได้
ลูปูลูปู
ดูปู
รูปรี
กูดูดิ คุณดูดิโซโร เป็นทรายที่แบบ
รายละเอียด
ปาด เหมือนแป้งอ่ะ ทรายเหมือนแป้งอ่ะ เฮ้ยแจ็คทรายเหมือนแป้งเลยอ่ะ ฮะ อู้ อู้ละเอียดสุดๆน่ะ
เอาชาวบ้านไหมชื่อบ่
หู
เป็นแป๊บยางเฉยๆอ๋อไม่ได้บิดขันแล้วนะ ได้ ทางน้ำวนลง
ดูครับ มองเห็นเลยอ่ะ
ทำแบบพักก็ได้แต่ทำแบบนี้
ตะดมก็จะมา
ดี
วิจารณ์
เราใช้น้ำจืดไงเพราะว่าเราใช้น้ำเค็มไม่ได้
ครับ จะเหลือแล้วเครื่อง <laughs> คุ้มหมดเลย
แต่ว่ามันในนี้ใช่ไหม มันอยู่ใต้นี่ไม่ต้องใช้หม้อน้ำ
ไม่ต้องใช้หม้อ
เอ้ย
แป๊บ
ไม่ต้องใช้พัดลม
พัดลมมันพัดลมตัวนี้
พัดลมอยู่นู่นปั๊มน้ำน่ะ
ปั๊มน้ำมันมีมันเวียนใช้ระบบเวียนเลยน้ำ
เอาง่ายๆว่าปั๊มน้ำมันอยู่บน
เราใส่น้ำจืดไปมันก็ตัวนี้มันจะทำให้น้ำเย็น
อ๋อ
เราไม่ต้องใช้น้ำจืด ถ้าเราใช้น้ำเค็มเวียนเรียบร้อย
เรียบร้อยดิพุหมดเลย
มันพัง
แล้วทำไมพี่ไม่เอาแป๊บหนึ่ง มันไม่ทนกว่าหรอ
เอาไปดิ
บอ
เขายังไม่ได้ถ่ายเลยทำยังไง เร็วตัวเอง
จะไปทำกับผัวเขาคืนนี้
เร็ว
อุ้มลงมา
เราไม่หม้อพักน้ำเหมือนกัน
เอาผ้าเปลี่ยนกางเกงมา
มีกระป๋องนี้ถ้าน้ำไม่เย็นก็มันก็ดูด
เอาผ้าเปลี่ยนกางเกงลงมาแม่
มันคือไม่ออก
ลงมาเร็วๆ
ไม่ดู
เอาอีกเอาอีกเอา มุมแมลงเด้อ
จ๋าต้องหันไปนู้น จ๋าต้องหันไปนู้น
ไหน
มันจะได้เห็นวิวสวย
อุ้ยมันสิเปียกเปล่าแล้วนี่ เปียกจนได้เลยเปียก
เอาไปเนี่ย ไปถ่ายน้ำกันมุมแมลงเด้อ เอามุมแมลงเด้อ
สลอ
เอาอันนั้นซอล่อไปหนาหนึ่งสอง
สล ไม่จะให้สลออ่ะสาดน้ำสาดน้ำ
เอาไหม
โอ้ยมันจะเปียกโทรศัพท์
สิเขาแน่
ทำไมพี่เอาทำไมเมื่อกี้นี่น่ะ
สลอสาดน้ำข้างหลังเด้อ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้ยเย็นเย็น
แป๊บหนึ่ง ให้อุ้มถือกล้องให้ด้วย
มันเย็น
ถ่ายให้หน่อยกำลังถ่ายอยู่นะเนี่ย เองใช้งานให้เป็นประโยชน์หน่อยกินหลาย
โอ๊ย
เอาไหม
แม่ใส่ขาแบบนี้
ไปยังสี่สี่นะ
ให้มันเป็นวิวอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอา
ไม่เอาภาพนิ่งพี่กับพี่เอาสองคนหลด
คือมานับ
เดี๋ยว
อู้เปียกจนไหนเลยมะ
ทุกคนนี่เอากล้องสดเด้อ
เปียกแล้วอ่ะ
เอาทางตักไหม
เอา
เอาทางสาดไหม
ภาพนิ่งของกล้องสดเด้อ
ตักไหม
เอาแล้ว
เอา
หนึ่งสอง
เอา
โอ้ยหาสีแมว
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ไม่ได้เซ็ตขึ้นมา
ไปไหนพี่เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนนะ เอาพี่จ๋า
หนึ่งสอง
โอ้เข้ม
ขอตายเสียบอ่ะโอ้ยไม่ได้มุมนี่นะพี่จ๋าดีกว่า
เออว่ะอุ้ยอย่าง
อุ้ย
นะ
สวย ไม่เห็นหอดหนา
ฟังแค่ๆว่าโทรศัพท์อ่ะ
ไอ้อุ้มมันจะเมื่อยแล้ว
อุ้ยยา
เดียว
กี่นาทีแล้ว
เย็นอ่ะเขาใส่สูทเย็นอยู่
มาถ่ายกับพี่จ๋าก่อน
เย็นเลย เอาไอ้
เดี๋ยว
ฟิลเตอร์ที่มันเป็นเพลงอ่ะอันนี้อ่ะหัวใจ
ฮะพี่ดมถือกล้องกัน
กดข้างเด้อ
กดข้างเด้อ
มือเขา
กดข้าง
ก็หัวใจนี่บ่
เอาลงมาอีก
เอาข้างเลยบ่หัวใจนี่บ่
แมน
เออข้างเลย
เอ
ได้แล้วพอ
อพอ บันทึก ผู้บันทึกอยู่บนแม่ทางทึง
ไอ้ลูกศรกดลงมาน่ะนี่ไง
ทำไม
เพิ่มเสียงเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียง
อ้าวพี่จ๋า
นอ
ไอ้
หนาว
รูดขึ้นรูดขึ้น อ่ะบันทึกก่อนบันทึกก่อน
จริงแล้ว
เปียกแล้วเองเลือดไหลลงมาแล้วนะ
โอ้ยบ้าบาเมีย
ไอ้อุ้มหัวเราะ
ไม่ยังเลย กินเพลงบ่
เอ้า
มาสลอ
เมียมา
อุ้ยยาดมเปียก
เออเปียกแล้ว
ยัง
เอา
ไม่ได้ไอ
บันทึกตรงนี้
เอาบูมาแรงเอาบูมาแรง
บันทึกแล้ว
บันทึกได้บ่
ตัดบอลออกกากบาท
กากบาทออก
เนาะเจ้าสิเนาะ
แล้วก็เลื่อนเลื่อนเซ็กอื่นเลื่อนเซ็ก
อู้เมื่อยมือแล้ว เดี๋ยวผมจะให้คนดูหน้าตาคนถือกล้องนะครับ
เรื่องเต้นอะไรพี่
แล้วเดียวมาเลย
โอ้
ยังคือปุ่มอะไร
ประมาณนี้ครับ
เราก็
กินเนี่ย
เรื่องไม่เคย
เดี๋ยวจะทำให้อุ้มเปียกเขาดูเด้อ
เดี๋ยวซื้อไม่ต้องข้างหรอก
เออ
ครับเนี่ย
เออ
เป็นยัง
เออ
บอเป็นตาสแต็ก
หายจันว่ะถ่ายรูปนิ่งอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ